ครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องศน.จิ๊บท้องถิ่นไทยนะครับ วันนี้จะนำท่านผู้ชมมาดูมาชมเกี่ยวกับพิธีเปิดถนนนะครับ ระหว่าง เทศบาลเมืองราชบุรีกับอบตนะครับ ดอนตะโกนะครับ มารับชมกันได้เลยนะครับ เอ้าถ่ายก่อน อ่าถ่ายแล้วก่อนหนึ่ง
Test test หนึ่งสองสามสี่
พิธีเปิดถนนชนแดน ถนนแมนรำลึกซอยสามระหว่างเทศบาลเมืองราชบุรี
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์ทดสอบ
กับอบตดอนตะโกวันอังคารที่ เก้าสิงหาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์
โดยนายศักดิ์ชัยพิสารผลนายกเทศมนตรีเมืองราชบุรีนะ
test หนึ่งสองสามสี่ หนึ่งสอง
ครับ ตอนนี้ก็มีผู้อำนวยการรองนายกเทศมนตรีเมืองราชบุรีผู้อำนวยการสำนักการศึกษา
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์ทดสอบหนึ่งสองสามสี่
กองสาธารณสุขแล้วก็พิธีกรมาร่วมด้วยนะครับกดไลค์หน่อย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์
โอเค ขอบคุณมากครับ
ขององค์การบริหารส่วนตำบลดอนตะโกให้กับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านได้รู้จักกันก่อนนะคะ เรามาเริ่มจากที่ท่านแรกค่ะท่านศักดิ์ชัยพิสารผลท่านนายกเทศมนตรีเมืองราชบุรีขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ ท่านวสันต์ กลิ่นสุคนนายกองค์การบริหารส่วนตำบลดอนตะโกค่ะ ท่านเรืองชัยเนตรปฐมพรรองนายกเทศมนตรีเมืองราชบุรีค่ะ ท่านดรนวเลศน้อยพาณิชย์รองนายกเทศมนตรีเมืองราชบุรีค่ะ มรบดีสสราชบุรีเขตหนึ่งค่ะ ท่านนิพาพร กิษณะเสรณีเลขานุกเทศมนตรีเมืองราชบุรีค่ะ ท่านพิทยพร หิรันพันธ์เลขานุการนายกเทศมนตรีเมืองราชบุรีค่ะ ลำดับต่อไปนะคะจะเป็นรายชื่อของสมาชิกสภาเทศบาลเมืองราชบุรีท่านแรกนะคะท่านโกมินอุดมศิลป์สทเขตหนึ่งค่ะ ท่านรัฐอดิเทพวิทูชุลีสทเขตหนึ่งค่ะ ท่านสัทธิมาโรอมเวชสทเขตหนึ่งค่ะ ท่านนวรัตน์อยู่ที่ลมสทเขตสองค่ะ ท่าน ท่านนฤมลเพชรนิติกรสทเขตสองค่ะ ท่านกมลพรเมฆพยเขตสองค่ะ ค่ะ ท่านอังกุลกวินสทเขตสามค่ะ
จ่าเอกสนิทศรีอุ่นศรีปลัดเทศบาลเมืองราชบุรี
ท่านสุวิทย์นิสาพึ่งไทยรองปลัดเทศบาลเมืองราชบุรีค่ะ ท่านจิรฐาพรหมรักษ์รองปลัดเทศบาลเมืองราชบุรีค่ะ ท่านสุพจน์อินแสงผู้อำนวยการสำนักการศึกษาค่ะ ท่านวันเพ็ญยงภูมิพุทธาผู้อำนวยการกองคลังค่ะ ท่าน ท่านจ่าสิบเอกสมพลอยู่หมื่นวัยผู้อำนวยการกองการประปาค่ะ ทางเทศบาลเมืองราชบุรีค่ะท่านแรกนะคะท่านมันวิกาทองเปเทศบาลสองค่ะ
ในตอนนี้กองต่างๆครับก็เตรียมความพร้อมครับเพื่อที่จะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์ทดสอบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์
มาร่วมเป็นเกียรติพิธีเปิดถนนนั่นเองนะตอนนี้ครับ ชมบรรยากาศกันนะครับตอนนี้
หนึ่งสองสาม เทส
ครับนี่คือ กองการประปาและก็สำนักการช่างเทศบาลเมืองราชบุรีนะวันนี้มาร่วมด้วยช่วยกันนะครับวันนี้นะครับ ร่วมด้วยช่วยกันนะครับ มาเตรียม สิ่งที่เตรียมก็คือดอกไม้นะครับ ดอกไม้มาประดับนั่นเองนะครับ นี้เริ่มมาประดับนะครับ ครับอันนี้คือพิธีกรนะครับ ประชาสัมพันธ์นะครับ คุณโสภีพัดเขียวนะครับ แล้วก็ หัวหน้าสำนักปลัดเทศบาลนะครับหัวหน้าเขตสำนักมาร่วมด้วยนะครับวันนี้ ขอให้มีความสุขในการทำงานนะครับ กดไลค์หน่อย ยอดเยี่ยมมากๆเลยครับ อันนี้คือสำนักการช่างนะครับ แล้วก็ขอกองช่างมาร่วมด้วยนะครับวันนี้ ยอดยอดเยี่ยมมากๆเลยนะครับโอเค มาด้วยนะครับ สำหรับคลิปชมบรรยากาศพิธีเปิดถนน ชนแดนแม้นลำลึกซอยสามก็จบลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์แน่นอนกดติดตาม เพื่อที่จะได้ไม่พลาดในการรับชมคลิปใหม่ๆต่อไปช่องสอนอ
ทำเพล ง เรียนเก่งวิชา
จิ๊บท้องถิ่นไทยสำหรับคลิปนี้
การ
สวัสดีครับ
แนะนำทำอาหารอาชีพนั้นยิ่งใหญ่ ดูช่องท้องถิ่นไทย โปรดกดไลค์กดแชร์ แน่นอนกดติดตาม